สวัสดีครับผม winjaidee DIY นี่นะครับนี่ด้านบนนี่เป็นฝ้านะครับเขาเรียกว่าฝ้าที่ไม่ใช่ฝ้าที่หน้านะครับผมนี่เป็นฝ้าทีบาร์นะครับนี่นะครับผมในฝ้าทีบาร์อันนี้ก็ใช้งานกันมาแล้วนะครับผมฝ้าทีบาร์ที่ซื้อสำเร็จมานะครับนี่มันก็จะมีประมาณนี่2แบบนะครับนี่นะ แบบที่มัน มีสีมีลวดลายสำเร็จมาแล้ว แล้วแบบที่มันเป็นนี่ลายนูนแบบนี้นะครับลายนูนแบบนี้ มัน ลายไหนนะครับผมมันมีปัญหานะครับผมเมื่อผ่านเอ้านี่นะครับผมนี่ลายนี้มันมีปัญหาอยู่ มันทะลุเป็นรูแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดู เปรียบเทียบโครงสร้างกันนะครับผมว่านี่นะครับฝ้านี่ ที่เป็นแผ่นสำเร็จและเป็นลายนูนแบบนี้มานะฮะมันจะเกิดปัญหาแบบนี้นะครับนี่มันเป็นรูแบบนี้นะครับ ส่วนที่เป็น ทำสีสำเร็จมาแบบนี้มันไม่เกิดปัญหานะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ แผ่นฝ้าทีบาร์นะครับก็ มันก็เป็น gypsum นะครับเนี่ย gypsum ก็ เป็นแผ่นสำเร็จจะมี2แบบนะครับเนี่ยมี2แบบแบบที่มันเป็นลายลวดลายนูนๆแบบนี้มานะครับผมแต่มันจะเกิดปัญหานะครับผมนี่ มาดูโครงสร้างนะครับมาดูโครงสร้างเนี่ย เดี๋ยวจะหักให้ดูนะครับ ผมนี่นะครับด้านนอกนะครับมันเป็นลวดลายแต่มันเป็นแผ่นนี่แผ่นปูนนี่นะครับผมเนี่ย มันแผ่นเป็น เขาเรียกว่าแผ่น gypsum นะครับเนี่ยขูดมาได้เลยนะครับแต่ด้านในนะครับนี่ครับ ถือว่าเหนียวนะครับด้านในนะครับนี่นะ นี่ครับผมมันจะเป็นเส้นใยอย่างนี้นะครับผมเส้นใยอยู่ด้านในแต่ เมื่อใช้งานไปนี่นะมันนี่นะครับเนี่ยมันเกิดปัญหาแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะผมมันจะทะลุได้นะครับเนี่ยมันทะลุแบบนี้มานะครับ ถึงแม้จะมีเส้นใยก็ตามนะครับมันจะทะลุ ออกมาได้นะครับ มาดู แผ่นฝ้าที่ขายสำเร็จอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้จะเป็น เขาเรียกว่ามีลวดลายมีสีสันนะครับ ที่ต้องการก็ซื้อมาใส่กันนะครับก็คือโครงสร้างด้านในนะครับนี่นะครับผม มันก็เป็น gypsum เหมือนกันนะครับแต่มันหุ้มด้วยอันนี้กระดาษนะครับผมนี่กระดาษสองข้างนะครับนะถ้าดูทีแรกที่ซื้อมาแหมมันดูเหมือนจะไม่ทนแต่ มันทนกว่านะครับแล้วตรงกลางก็ไม่มีเส้นใย แบบนี้นะครับมันจะไม่มีเส้นใยแบบนี้แต่ มันจะทนแรงกระแทกและมันก็ ไม่ทะลุนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนฝ้าที่มีปัญหานะครับไม่มาใส่ฝ้าสำเร็จแบบนี้นะครับแบบมีกระดาษหุ้มสองข้างแล้วก็มีลวดลายสีสันที่ต้องการนะครับนี่ก็นำไปเปลี่ยนนะครับฝ้ามันก็ต้องมีการตัดนะครับผมก็เดี๋ยวหาเครื่องมือตัดฝ้านี่ที่เป็นกระดาษหุ้มสองข้างนะตรงกลางเป็น gypsum นะครับหาอุปกรณ์กันง่ายๆเลยนะครับผมก็จะได้นี่เปลี่ยนกันด้วยตนเองได้นะครับ เมื่อถอดฝ้านะครับเนี่ยฝ้าทีบาร์ที่มันเป็นแบบ gypsum ลายนูนแบบนี้แบบไม่มีกระดาษหุ้มนะครับนี่ก็ถอดมาอันนี้มันจะเป็นแผ่นด้านข้างนะครับมันจะต้องมีการตัดนะครับก็นี่ถอดแผ่นเดิมนะครับก็ มาวัด นี่นะครับ โอเคนะเนี่ย แล้วก็นำฝ้าเนี่ยนะ มันจะได้พอดีนะครับมันจะได้พอดี แล้วก็เนี่ยใช้ คัตเตอร์กรีดเลยนะกรีดเลย นี่นะครับเมื่อกรีดมันจะหักได้นะครับ จะหักให้ดูนะครับผม โอเคนี่ครับผม พอมันหักได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ กรีดด้านหลังเลยนะครับเนี่ยนะ นี่นะครับ เมื่อกรีดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว นำฝ้าแบบที่มี ลวดลายนะครับที่ต้องการนะครับแล้วก็ ตัดให้เท่ากับแผ่นเดิมที่เปลี่ยนออกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวนำ ไปใส่แทนนะครับ การติดตั้งฝ้าทีบาร์ด้วยตนเองนะครับผมก็ไม่ยากอะไรนะครับผมมันก็จะมีประกอบด้วยนี่อันนี้จะเป็นอลูมิเนียมฉากนะอยู่ด้านข้างนะครับผมแล้วก็เป็นอลูมิเนียมที่เป็นตัว T นะครับมันจะมีเส้นยาวนะครับแล้วก็จะมีอลูมิเนียมตัว T นะครับที่เป็นตัวซอยนะครับมันจะ มาเกี่ยวเกาะกันตรงนะครับมันจะมีช่องให้ เกี่ยวยึดกันนี่นะเนี่ยมันจะติด แล้วก็การใส่ ฝ้าทีบาร์นะครับเวลาใส่ ใช้วิธีเนี่ยครับผมก็เอียงเอียงเข้าไปเลยนะครับเอียงเข้าไปแบบนี้นะนี่ครับผม นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยอันนี้เป็นการเปลี่ยนฝ้านะครับที่มันเกิดปัญหามันทะลุเป็นรูลงมานะครับผมหน้าแต่ส่วนนี่เนี่ยครับผมมันยังไม่ทะลุก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าเปลี่ยนฝ้าหรือว่าติดตั้งใหม่นะครับถ้าเป็นฝ้าทีบาร์นะครับผมก็มันจะมีแผ่นสำเร็จขายนะครับนี่ก็แบบนี้นะครับมันจะเป็น กระดาษหุ้มสองข้างนะครับแล้วก็มีลวดลาย แบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบ ลายนูน โชว์ gypsum ขาวๆมาให้เห็นเลยนะครับและด้านในมันเป็นโครงสร้างเส้นใยนะครับแต่เวลาใช้งานไปนานๆนะครับโครงสร้างเส้นใยแบบนี้มันจะเกิดปัญหาก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ